มีคิวแมนมีอยู่ อยู่ในรังรังนั้นแหละรังใหญ่อะ
ขึ้นหลังคา ยังไม่ ผมทำไอ้แผ่นนี่ด้วย
ต้องทำสวนอยู่ตอนเนี้ย
อ่าก็ทำสวนเขาก็อยู่ในสวนอยู่ในสวน
เลื่อนเลื่อนโฟมเลื่อน โฟมเลื่อน
อันนี้ต้องหาสายอะไรรัดให้มันอยู่ด้วยกันนิ่งๆและยัน
แอดแพน
กระป๋องข้างในของเราลอยอยู่ตำในตำแหน่งของเขียวกับขาว คาบเขียวเขียวได้ เก็บไฟอยู่เอาออกมาใช้ได้ นะครับดังนั้นตำแหน่งที่เราต้องการเป็นไปได้คือเป๊ะ นั้นวิธีการเราใช้นะฮะคือเราเราจะบีบปลายบีบลูกลูกลูกบีบเนี่ยลูกลูกยางเนี่ยบีบให้สุดแล้วก็จุ่มตรงให้แตะแผ่นธาตุแล้วก็ดูดขึ้นมา
แกได้แทง
สิ่งที่มันจะขึ้นมาก็คือสารละลายกรดที่อยู่ในนั้น ก็คือน้ำกรดกับน้ำแบบน้ำกลั่นที่อยู่ผสมกันอยู่
กินเรื่อยๆเร็ว
นี่ตัวนี้อะไร
เออดอกดอกเจาะดอกเจาะเจาะเล็ก
เกะเกะ ไอ้โน้ตอันตัวนี้ ตกบนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลยนะ
อ้าวก็ตัดตัวนี่เลยไป
ปัง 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 ใช้ปัง ร้อนวะ จับไม่คลึก
ข้าง
ถ้าว่าไม่ค่อยทำอะไร
เอาไม่ตัดค่าที
ฮะ
ค่าค่า
วิ่งเราต้อง วิ่ง วันนี้เดี๋ยวเราต้องช่วยเต้งมันน้อยๆ ตัวปลูยังพอได้กินเนี่ย ไม่รื้อมันอยู่ จริงๆไอ้อื่นหมดอายุแล้ว
ครับเดี๋ยวผมบอกทิ้งเลย จำเลย
เดินมา
ครับ
เดินมา
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความภูมิใจมากและก็ดีใจด้วยว่าสิ่งที่ผม
ก็จะทำให้ ร้อนได้เร็วขึ้น ลูกช่างเร็วก็ทำให้
พยายามที่จะศึกษาทดลองแล้ว
ความดันสูงต่ำด้วย
มาวันนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์ที่คิดว่าเรื่องพลังงานหลายๆอย่างที่ผมเป็นห่วงอยู่ว่าสักวันหนึ่งเราจะมีการขาดแคลนมากขึ้นก็ได้ทดลองทำในหลายๆหลายๆอย่างมาแล้วเช่นการใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เพื่อมาทดแทนพลังงานที่เราคาดว่าจะมีปัญหาในอนาคตเพราะเราได้รับรู้รับฟังจากข่าวจากนักวิชาการที่เขาวิเคราะห์ว่า
ไม่ร้อนนะครับเย็น เย็น เย็นร้อน ผมไม่ร้อนนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันเรื่อง
ไม่ร้อน
พวกนี้ก็จะมีปัญหาในอนาคตที่ไม่ไกลนักแต่
คุณยายถ้าถ้าผมสมมุติว่าไม่ใช้ตอนนี้พัดลมก็เอาปลั๊กออกนะถ้างั้นไฟไฟมันจะเลี้ยงที่
เรื่องที่เราสามารถจะเอามาใช้ทดแทนพลังงานเหล่านี้ก็ เราสามารถทำได้อยู่อีกหลายเรื่อง เรื่อง
ที่ที่หม้อที่มอเตอร์แล้วนะ
โซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์เรื่องพลังงานลมพลังงานน้ำอะไรต่างๆที่เราได้ศึกษากันอยู่แต่ผมก็ชอบที่จะเห็นว่าแสงแดดที่เรามีอยู่มันมีอยู่ตลอดปีตลอดชาติแล้วเราทำอย่างไรให้พลังงานที่มันมหาศาลเหล่านี้ ใช้ประโยชน์ให้เกิดกับเราได้แล้วในที่สุดไอ้ที่ผมฝันฝันอยู่นานพอสมควรก็ได้รับการสนับสนุนจากอาจารย์นันท์ ภักดีที่ท่านได้ พยายามเผยแพร่เรื่องต่างๆเหล่านี้ที่ได้ค้นพบสิ่งที่ดีๆ ผมก็ได้โอกาสที่จะมาร่วมมือในการทดลองแล้วในวันนี้ก็ เห็นประสบความสำเร็จที่ผมมีความภูมิใจมากเพราะ ได้พยายาม ช่วยกันศึกษาค้นคว้าทดลองแล้วในที่สุดก็ประสบด้วยตัวผมเองได้มาทำที่บ้านผมในการทดลองครั้งนี้ พอเห็นว่าใช้ประโยชน์ได้จริงผมก็มั่นใจว่าต่อไปการขยายผลเรื่องต่างๆเหล่านี้มันจะง่ายขึ้น เพราะผมมีโอกาสที่จะได้ไป ให้ความมั่นใจกับ ทุกที่ทุกถิ่นที่ผมมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมกับเขาและถ้าเขาสนใจเรื่องนี้ผมก็มีประสบการณ์แล้วก็สามารถยืนยันได้ว่าทำแล้วใช้ประโยชน์ได้จริงเป็นผลจริงเพราะบ้านผมได้ใช้แล้วพอเปิดปุ๊บไฟสว่างปั๊บคนนี้ผมรู้ถึงสบายใจมากไม่กลัวแล้วว่าถ้าไฟฟ้ามันดับเหมือนที่ผ่านมานั้นผมก็ไม่เดือดร้อน
ช้า
แล้วแนวโน้มในอนาคตผมคิดว่าแนวทางนี้แหละน่าจะต้องขยายผลช่วยกันขยายผลให้กว้างขวางมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ เรามีความมั่นใจที่จะก้าวไปสู่เรื่องที่ยากๆมากกว่านี้ก็ยังมีเรื่องที่น่าจะทำได้อยู่อีกหลายเรื่อง ในวันนี้ก็เป็น เริ่มต้นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใช้พลังงานแสงอาทิตย์แต่พลังงานน้ำพลังงานลมที่เรายังมีอยู่ก็น่าจะต้องช่วยกันค้นคว้าและทดลอง ให้เกิดความมั่นใจกับผู้ที่ได้พบเห็นแล้วก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยครับ
ครับ
ครับนี่คือพลังงานโซลาร์เซลล์ครับ อ่า คิดว่าคนอื่นน่าจะไม่เข้าใจก็ถามเพื่อให้
ถามนำ
ถามนำเพื่อให้ให้อธิบายให้คนอื่น ก็เป็นอยู่สองสองอย่างนี้แหละ
คือบางบางครั้งบางครั้งผมก็รับทราบมาแล้วแล้วผมก็ ผมก็จะถามถามในส่วนที่ผมรู้แล้วเพียงแต่ว่าผมผมจะสามารถที่จะรวบรวมคำถามที่ชัดเจนขึ้น แล้วก็ถามถามซ้ำอีกทีหนึ่งเป็นการทบทวนตัวผมเองด้วย
มาดูสิทธิสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งกันบ้างนะคะ
อย่างเงี้ยครับ
นอกจากจะมีเทคโนโลยีการรักษาที่ทันสมัยแล้วค่ะ
ผมว่าการตั้งคำถามได้
ผู้ป่วยยังได้รับการดูแลและทัดเทียมกันด้วยนะคะติดตามได้จากช่วงหลักประกันสุขภาพช่วงหน้าค่ะ
คือคนที่คิดเป็น ถ้าคนคิดไม่เป็นมันตั้งคำถามไม่เป็นเนี่ย
ไปไม่ถูกเลยนะ
ไปไม่ถูกครับ
มะเร็งอยู่ในกลุ่มโรคเรื้อรังที่ค่าใช้จ่ายสูงแถมพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่ปัจจุบันผู้ป่วยมะเร็งในระบบหลักประกันสุขภาพถือว่าได้รับการดูแลรักษาอย่างมีมาตรฐานทัดเทียม
เพราะผมพบว่านักศึกษาที่เขามาฝึกงาน ครั้งหนึ่งมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยมา อยู่ที่นี่เดือนหนึ่ง
ศูนย์มะเร็งลพบุรีเป็นตัวอย่างโรงพยาบาลคุณภาพระดับ
แล้วพอวันสุดท้ายผม
เอช เอ
แต่ก่อนนะผมก็บอกนั่นบอกนี่ให้เขาศึกษาเรื่องหลายๆเรื่องในวิถีชีวิต
ดูแลผู้ป่วยครอบคลุม สิบสองจังหวัดเป็นผู้ป่วยบัตรทองกว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นี่มีเทคโนโลยีชั้นสูงอย่างเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เครื่องนี้มีเพียงเครื่องเดียวในประเทศ
แล้วพอวันสุดท้ายผมให้เขามานั่งล้อมวงกัน สี่คนแล้วผมนั่ง ผมบอกว่าให้สี่คนเนี้ยช่วยถามผมให้จนผมตอบไม่ได้
ใช้เอ็กซเรย์หลอดเลือดขณะฉีดยาเคมีไปยังก้อนมะเร็ง
มันหาคำถามไม่ได้นะมันถามไม่เป็นนะ
ทำให้เห็นก้อนมะเร็งแบบสามมิติ ช่วยการวินิจฉัยและรักษาตรงจุด
แต่พอเวลาเขาไม่ถามก็ถามไม่เป็นผมเข้าใจว่าเขารู้หมดแล้ว
เพื่อเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นภาพของเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงบริเวณก้อนมะเร็ง
ผมถามเขาก็ตอบไม่ได้อีกอ่ะ
นั่นแหละมัน
แปลกนะ
ใช่ปัญหาทุกวันนี้
ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงนี้
ปัญหาใหญ่นักศึกษาทุกวันนี้เจออย่างนี้จริงๆนะ
ครับเป็นอย่างนี้เอง
ให้ยาตรง
ให้เขาถามก็ถามไม่เป็นแต่เวลาเขา
คือ คือการ
พัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วยเข้ารักษา
ถามเรา เราถามก็ตอบไม่ได้
ให้ยาและผ่าตัดได้อย่างรวดเร็ว
คือการที่คนคนหนึ่งจะถามได้จะต้องเข้าใจและจะต้องถ่ายทอดเป็นคำ
ต้องใส่ใจก่อนด้วย
ต้องต้องถ่ายทอดเป็นคำพูดออกมาแล้วก็สื่อสารให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ได้รับการรักษา ประทับใจ
เข้าใจในสิ่งที่สิ่งที่ตัวเองจะถาม นะฮะ ผมผมเข้าใจตามนั้น
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่าตัวเองไม่เข้าใจไม่เข้าใจเรื่องเรื่องนั้นก็จะถามไม่ได้อยู่แล้ว
ที่จริงถึงแม้ตัวเองเข้าใจแล้วก็น่าจะต้องถามซ้ำเพื่อให้เห็นว่าเราเข้าใจถูกหรือไม่
เป้าหมายให้ผู้ป่วยมะเร็ง
ใช่ครับ
ให้เขาได้บอก
ได้รับการรักษาที่ดี
พอเราถามซ้ำถึงถามในเรื่องที่เราเข้าใจแล้วเนี่ยเราถามซ้ำถ้าเขาตอบมาตรงกับที่เราเข้าใจแสดงว่าเราเข้าใจถูกต้อง
และไม่ต้องล้มละลายจากความเจ็บป่วยด้วยกันค่ะ สอบถามข้อมูลหลักประกันสุขภาพโทรหนึ่งสามสาม
ถูกต้องครับ
แต่บางเรื่องอ่ะเราเข้าใจเป็นอย่างนี้พอเวลาเขาอธิบายมานะมัน
ศูนย์ เรื่องของสภาพอากาศนะคะ ภาคมีฝน
เป็นอีกเรื่อง
คนละเรื่อง
ตกเพิ่ม
หนึ่ง
เลยอีก
ขึ้นค่ะโดย
ใช่ครับ
เรื่องหนึ่งครับ
เฉพาะทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะกับการแปรปรวนฝนฟ้าอากาศค่ะ
ปัญหาใหญ่ของการศึกษานี่คือคนคิดไม่เป็น
ครับครับคิดไม่เป็น
รอแต่ให้เขาสั่งถ้าเขาสั่งทำเป็นหมดเลยครับ
คิดไม่เป็นตอนนี้ แต่ตอนนี้คิดไม่เป็นจริงๆเลยนะ
ครับ
แต่สมัยก่อนนี้อาจจะคิดได้เดี๋ยวนี้คิดไม่เป็นทำไงดีเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ต้องปรับผมว่าต้องปรับหลักสูตรปรับการศึกษาใหม่
ปรับวิธีเลยนะครับวิธี
สอนสอนให้คนคิด
ครับ
นี่ก็สอนแต่ให้คนทำอย่างเดียว
ไม่เพราะว่าตอนนี้คนสอนก็ยังไม่คิดเป็นครับ อาจจะ
แล้วจะสอนคนอื่นได้ไง
ใช่คนสอนยังคิดไม่เป็นเลยนะครับเพราะว่าคนสอนก็ก็ผ่านการเรียนมาเหมือนกันนะลักษณะเดียวกันเนี่ยมันมันจะผ่าตรงไหนได้ครับลุง อาจารย์ที่สอนอยู่ตอนนี้ก็ยังยังคิดไม่ค่อยเป็นนะครับยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับ
คือถ้าเขาเรียนมาด้วยวิธีนั้นแล้วเขามาสอนคนอื่นด้วยวิธีนั้นอีก
เขาก็จะมาสอนวิธีนั้นก็ไปวิธีนั้นอีกครับ
ครับก็เป็น
ไม่หลุดครับไม่หลุดอาจารย์ไม่หลุดเลยครับลุง
หนาแน่นมีฝน
ไม่หลุดเลยเนี่ย
มากบางแห่ง
ไม่รู้จะใครจะเป็นผู้
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนค่ะพี่น้องประชาชน
เป็นผู้ที่ต้องแก้ไข
มันต้องไปผ่าอะไรครับผ่าวงออกมานะครับ
น้ำท่วมฉับพลัน
ถ้าวงเดิมไม่จบครับวงเป็นอย่างอย่างเดิมไปตลอดเลยวัด
ถึงวันอังคารนี้นะคะ
วงเดิมครับ
ขณะเดียวกันค่ะกรมทรัพยากรธรณีขอให้อาสาสมัครเครือข่ายและพี่น้องประชาชนทั่วไประวังภัยดินถล่มในพื้นที่
ผมเขาแต่งตั้งให้เป็นกรรมการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สองเนี่ยตั้งแต่นายกอภิสิทธิ์มา
ต้องไปผ่าเลยครับลุงไปผ่าออก
มีฝนตกต่อเนื่องวัดปริมาณน้ำฝนได้มากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรยังไงต้องเตรียมรับมือในช่วงสองวันนี้ด้วยนะคะ
ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้เลย เพราะผมพูดอะไรเขาไม่ค่อยฟัง เพราะไอ้พวกด็อกเตอร์ทั้งนั้นแหละอยู่ตรงนั้นเขาสำคัญตัวเองว่าเขาเก่งกว่าเพื่อนเขารู้กว่าเขา
อย่างที่บอกไปนะคะช่วงนี้เนี่ยพื้นที่ทางใต้ฝนตกเยอะจริงๆค่ะ
ครับ
รู้หมดทุกอย่าง
นี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นโอ
เวลาใครพูดอะไรเขาไม่รั้บ
ยดูสิคะ
ทีนี้พวกนี้คุยกันไม่ได้
ลมพายุแรงขนาดนี้เนี่ยในงานเลี้ยงฉลองข่าวดีที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเกิดลมพายุหมุนขึ้นมาที่อำเภอร่อนพิบูลและก็อำเภอพระพรหมค่ะ
เดี๋ยวทะเลาะกันอีก อ้าว หมุนตรงไหนอีกอ่ะ
ร้านพิบูล
อย่างที่เห็นเต็นท์จัดเลี้ยง ยี่สิบหกหลังเนี่ยถูกลมหอบขึ้นฟ้าพังเสียหายโต๊ะเก้าอี้ต่างๆหลังคงหลังคาหลุดปลิวไปเลย
โอ้ยที่ไฟมันดับตั้งแต่เมื่อวานนะ มันเกิดพายุหมุน เออเสียหายยับ
โอ้น้ำ
ไปดูที่
เยิน
ท่วมเลย
เมืองกาญกันบ้างค่ะฝนตกหนักตลอดสองชั่วโมงส่งผลให้
การบอกว่าแกลาดกันนะ
บึงกาฬ
ท่อระบายน้ำเนี่ยระบายน้ำไม่ทัน
หนองคายเนี่ย
โอ้โห
ถนนหลายสายเกิดน้ำท่วมโอ้ย
น้ำมัน
ฮะน้ำมันยางวิ่งเรือ
ไอ เออน้ำมันยางเนี่ยวิ่งเรือ
น้ำมันยางนาเนี่ยนะ
ไอ้น้ำมันยางนายางภูเขาไอ้ต้นยางนี่แหละ
อ๋อต้นยางนาเหรอฮะ
อ่าที่เขาไปเจาะเจาะเออไปขุดเป็นเออขุดขุดแล้วสุมไฟแล้วก็
ที่เขาต้องไปขุดเป็นโพรงที่ลำต้นแล้วก็ไปสุมไฟ
ปีปีอะไรครับนั่นปีพศอะไร
มี อ๋อตั้งแต่ปีเอ่อสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าสิบมานู่นแหละ
อ๋อคนคนยุคนั้นใช้น้ำมันยางนา
เออน้ำใช้น้ำมันยางครับ
เอาเอามาเติมได้เลยเหรอ
ไอตอนตอนที่สงครามโลกครั้งที่สองมันไม่มีน้ำมันมาจากไหนอ่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่านะ
เออสองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าแหละเกลือ
ครับ
ไอปลาเค็ม ไอ ไอหอมกระเทียมอะไรพวกนี้ที่มันไม่มีแต่เขาก็ใส่มาเต็มลำเรือ
ครับ มาขาย
แล้วพอมาจอดที่ไหนก็เปิดหวอวูดดังอยู่ตั้งนานแล้วคนที่อยู่ข้างๆ ก็เอาข้าวข้าวเปลือกเนี่ย
ไปแลก
นวดแอนวดข้าวเปลือกแล้วก็ใส่ถุงใส่กระสอบ
นวดนี่ย่ำก่อนใช่ไหม
เออครับนวดกับเท้านี่แหละ
ใช้แกะเก็บเอาใช่ไหมแต่ก่อนนะ
แกะเกี่ยวเกี่ยวที่มันมาเป็นเป็นรวงๆอ่ะแล้วเอามากองไว้พอ
ครับครับ
พอถึงเวลาที่ว่าประมาณสี่ห้าวันเรือจะขึ้นมาครั้งหนึ่ง
ครับ
เขาก็นวดข้าวรอไว้พอได้ยินเสียงหวอดังอ่ะก็ขนข้าวกันไปไปถึงที่เรือตวงข้าวแล้วก็เทใส่เรือแล้วคิดเป็นเงินพอคิดเป็นเงินแล้วก็ซื้อของจากเรือคือเป็นการแลกกัน
แต่ตีราคาเป็นเงิน
ตีราคาเป็นเงิน
ขาดเหลือเท่าไหร่ก็จ่ายเงินนะ
ขาดเหลือเท่าไหร่ก็จ่ายกัน
อ๋ออย่างนี้มัน
นั่นคือของที่เอามา
อย่างนี้มันการเป็นการขนส่งสองทางเลยนะเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มาขนเงินกลับนะขนของกลับด้วย
ไม่ ขนของกลับด้วยครับ ไอ้ที่เขามาขายของได้เป็นเงินแล้วซื้อของกลับ
ครับ
ซื้อข้าว
เขาก็ไม่เสียเที่ยวเรืออะไรเงี้ย
ครับซื้อข้าวซื้อหมากแห้ง
ครับ
ไอ้หมากที่ผ่าเป็นซีกๆและตากแห้งอ่ะแล้วก็ใส่ถุงขายครับ
ครับ ครับ ครับเอาไปปล่อยทางนู้นต่ออีก
เขาซื้อกลับ อ่าเขาก็เอาไปขายต่อ
อ๋อวนไปวนมาเนี่ยนะ
นี่คือสมัยก่อนที่เขาไม่พึ่งเงินแต่พึ่งการแลกเปลี่ยน
ไม่ต้องพึ่งใครเลยเนี่ยมีน้ำมันยางวิ่งเองแล้วเนี่ย
ครับ ไม่ต้องพึ่งใครครับ
แล้วตอนนี้ยางนาอย่างนั้นไม่ทางใต้ไม่มีไม่มีต้นเหลือแล้วมั้ง
มันไม่ค่อยเหลือเลยครับไอ้ที่เหลือก็ไปทำอะไรไม่ได้ตอนนี้เขาควบคุม
ครับ เจาะไม่ได้เหรอตอนนี้
เจาะไม่ได้ครับ
เอาน้ำมันก็ไม่ได้เหรอ
ครับ เขามีการควบคุมไม่ให้ไม่ให้ไปทำลาย
โอ้
เขาบอกว่าการไปเจาะไปเผาไฟเนี่ยเป็นการทำลายแล้วตอนนี้
หยุดเลยอย่างเงี้ย
แล้วที่เอามาใช้ก็ราคาก็ไม่ไม่ไม่แพง
ครับ
ก็ไม่ไม่มีใครอยากทำแล้ว
ครับ
แล้วสมัยนั้นที่บอกว่าเอาน้ำมันใสไปไปเติมไปเติมเรือ
ครับ
จะจะได้ขนาดไหนฮะที่ว่าเอาไปเติมเรือได้
จะจะได้สักรถต้นใหญ่ๆจะสักกี่ลิตรวันหนึ่งเนี่ย
ก็ได้ได้ประมาณวันละลิตรนะต้นใหญ่ๆนะ
ต้นใหญ่วันละลิตรเลยเหรอ
ต่อต้นหนึ่งเหรอครับต่อการต่อต่อการเผาหนึ่งครั้งเหรอครับ
ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ครับ ต่อการเผาหนึ่งครั้งได้ประมาณสามสี่ลิตรนะเพราะมันต้องไปเก็บทุกวัน
สามสี่ลิตร ไปเก็บเรื่อย
ไปเก็บเรื่อยๆพอเผาวันนี้แล้วก็ปิดไว้อย่าให้น้ำฝนมันเข้าพรุ่งนี้ก็ไปเก็บก็ได้เป็นเป็นขี้ตามาส่วนหนึ่งเป็นน้ำมันใสใส่กระบอกแล้วหัก
ใช้เครื่องกันได้เป็นเกือบทุกคนค่ะ
ไอ้น้ำมันใสก็ตัดกระบอกไม้ไผ่ใส่
ๆอ๋อครับใส่เหมือนต้นตาลน้ำน้ำตาล
แล้วก็เอาเอากลับบ้านครับ ครับ
นักเรียนหญิงนั้นดูจะมีประโยชน์กว่าค่ะ
อืม
แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็สามารถจะไปโกยได้อีกทีหนึ่งนะมันยังออกต่อ แล้วพอโกยครั้งที่สองก็เผาใหม่
อ๋อ
เผาไว้อีก
ข่าวต่อมานะคะไปกันที่จังหวัดระยองค่ะ
เผาแล้วก็ปิดไว้ รุ่งขึ้นก็ไปโกยอีก
เผารูเดิมประจำ
เผา รูเดิมครับ
ไม่ต้องเจาะใหม่
ไม่ต้องเจาะใหม่ เผานิดหน่อยไม่ได้เผามากเผาไว้พอพอพอไฟมันลนแล้วรู้สึกว่ามันมันจะเดือดปุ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 ดตรงนั้นแล้วก็ดับ ดับไฟแล้วก็มี
อ๋อให้เนื้อมันออกมานะ
อ่าอ่าเอาใบไม้บังไว้อย่าให้น้ำเข้าเพราะเขาเวลาก็เจาะก็เจาะให้มันเป็นหลุมเป็นเป็นคลักลงไปหน่อยหนึ่งเออให้น้ำมันขังได้ให้น้ำมันขังได้
ครับ ครับครับ โอ้สุดยอดเลยนะเอาน้ำมันยางมาเติมดีเซลเนี่ย
ครับ
ดีเซลหมุนช้า
ดีเซลสมัยนั้นนะไม่ได้ไม่ได้หมุนได้เฉยๆต้องเผาหัวก่อน
ครับครับ
สิบกิโลกรัมบรรยากาศเริ่มวุ่นวายค่ะ